ป๋าสุดพลังบอย ปกรณ์ แจกอั่งเปาเป็นล้าน แม่ถามเบิกที่ไหน
ต้องไปเบิกที่ไหน
เมื่อช่วงบ่ายเพิ่งแจกอั่งเปาน้องวันใหม่ น้องสาวสุดที่รักแห่งบ้านฉัตรบริรักษ์ ตกเย็นวันเดียวกัน พระเอกหนุ่มบอย ปกรณ์ก็ถืออั่งเปาไปมอบให้กับคุณแม่งามทิพย์อีก ถึงซองจะไม่หนา แต่จำนวนเลขที่ทำเอาคุณแม่งามทิพย์เป็นปลื้ม เพราะมันเป็นจำนวนเงิน หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมบอกกับแม่ว่าตอนนี้เงินจำนวนนี้อยู่ในบัญชีแม่แล้ว ซึ่งบอยเองก็ยังเก็บความน่ารักของแม่มาเป็นคลิปวิดีโอฝากแฟนๆ ทั้งเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า ต่อไปตาของซอใหญ่ เดินแกว่งแขนอยู่ดีๆ ก็รับความเฮง ลูกชายที่ดีที่สุดในโลกอย่างผมไปเลยครับ เฮงเฮงสุขภาพแข็งแรงรักแม่ ปลอใส่ฟิลเตอร์ให้แล้วนะครับ กลัวแก่แต่เดินแกว่งแขนเป็นคนแก่เลยครับ ปลออีกที เงินนี้หน่องพัดไม่เกี่ยวนะครับ เดี๋ยวมันจะมาแอบอ้าง เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักสุดๆไปเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ